สวัสดีนักศึกษานะคะ วันนี้เราก็มาพบกันในวิชาการเรียนรู้สู้ภัยธรรมชาติ 1 รหัสวิชาสค12022 ระดับประถมศึกษาเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ คุณครูชื่อนางสาววัฒนาปิ่นนรงค์นะคะ เป็นครูกศน.ตำบลนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่บทเรียนนะคะครูอยากจะเน้นย้ำนักศึกษานะคะ เรื่องการเปลี่ยนชื่อของกศน.อำเภอเมืองชลบุรีเขาเปลี่ยนเป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชลบุรีนะคะ หรือคำย่อนะคะสกล.จุดอำเภอเมืองชลบุรีนะคะ นักศึกษาก็ให้จำชื่อใหม่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องหมอกควันนะคะ ความหมายของหมอกควันคือ ปรากฏการณ์ที่ฝุ่นควันและอนุภาคแขวนลอยในอากาศรวมตัวกันในสภาวะที่อากาศปิด สาเหตุและปัจจัยการเกิดหมอกควันก็คือมาจากไฟป่า การเผาเศษวัชพืช วัสดุทางการเกษตรและวัชพืชริมทาง การเผาขยะจากชุมชน การคมนาคมขนส่ง แล้วก็มลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ทีนี้บอกว่าในการ ปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดหมอกควันเนี่ยเขาจะมี การเผาในประเทศ แล้วก็มีการเผาที่เกิดบริเวณรอบๆประเทศนะคะ ทีนี้เรามาดูการเผาในประเทศก็คือจะเป็นของสภาพภูมิอากาศ แล้วก็มีสภาพภูมิประเทศนะคะ อันนี้เรามาดูผลกระทบที่เกิดจากหมอกควันนะคะ เขาบอกว่ามีทั้งหมด 3 ด้านด้วยกันก็คือด้านสุขภาพ ด้านเศรษฐกิจ แล้วก็ด้านคมนาคมนะคะ ส่วนสถานการณ์หมอกควันในประเทศไทยนั้นมีสถานการณ์หมอกควันในภาคเหนือและภาคใต้นะคะ อันนี้เรามาดูแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาผลกระทบที่เกิดจากหมอกควัน อันนี้เรามาดูเรื่องการเตรียมตัวความพร้อมรับสถานการณ์ก่อนเกิดหมอกควันนะคะ ก็คือทุกคนต้องร่วมมือร่วมใจกันลดละเลิกและหลีกเลี่ยง การเผานะคะ แล้วก็ควรให้ความรู้แก่ผู้อื่นว่าการก่อมลพิษทางอากาศทุกชนิดโดยเฉพาะการเผาเนี่ย ทุกคนมีส่วนร่วมในการเก็บใบไม้กิ่งไม้เพื่อทำปุ๋ยหมักแทนการเผา พยายามลดการสร้างหรือเพิ่มจำนวนขยะ หากเราเป็นเจ้าของที่ดินควรดูแลที่ดินของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ถ้าสามารถทำได้ควรปลูกต้นไม้ใหญ่และไม้พุ่มรวมทั้งไม้ในร่มเพิ่มมากขึ้น อันนี้เรามาดูการปฏิบัติตน การเกิดหมอกควันนะคะ ก็คือเราต้องติดตามสถานการณ์มลพิษและหมอกควันอยู่เสมอนะคะ ดูสุขภาพและหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีควันไฟหรือหมอกควัน รักษาความสะอาดนะคะ แล้วก็งดเว้นการสูบบุหรี่ งดกิจกรรมการเผา แล้วก็หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายและการทำงานหลักที่ออกแรงมากๆกรณีที่จำเป็นต้องอยู่ในบริเวณที่มีหมอกควันควรสวมแว่นตาเพื่อป้องกันการระคายเคืองของตาและควรใช้หน้ากากอนามัยปิดปากและจมูกสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางไม่ขับรถเร็วเปิดไฟหน้ารถหรือไฟตัดหมอกจะช่วยให้มองเห็นเส้นทางชัดเจนขึ้นทีนี้นะคะคุณครูอยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะในปัจจุบันเนี่ย ของเราเนี่ยจะประเทศไทยเรานะคะสามารถโหลดแอปพลิเคชันนะคะเพื่อเช็คหมอกควันนะคะได้ทั่วประเทศเลยนะคะโดยเราจะใช้แอปในชื่อว่า Air4 ไทยนะคะนักศึกษาสามารถไปโหลดได้โดยเปิดในที่ Play Store นะคะแล้วก็กดคำว่า Air4 ไทยไปนะคะก็เราจะสามารถเช็คได้ตลอดเวลาเลยว่าเราไปตรงไหนแล้วเดินทางไปตรงไหนจะเกิดหมอกควันตรงไหนบ้างเขาจะบอกเลยนะคะการปฏิบัติตนหลังเกิดหมอกควันนะคะติดตามรับฟังข่าวสารและข้อมูลทางราชการอย่างใกล้ชิดเพื่อให้เกิดความเข้าใจและมีการปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องนะคะแล้วก็เมื่อมีอาการผิดปกติหลังจากสูดดมหมอกควันเนี่ยควรรีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องแผ่นดินไหวกันบ้างนะคะแผ่นดินไหวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติซึ่งเกิดจากการเคลื่อนตัวโดยฉับพลันของเปลือกโลกการเกิดแผ่นดินไหวส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นตรงบริเวณขอบของแผ่นเปลือกโลกนะคะอันเป็นผลสืบเนื่องมาจากชั้นหินหลอมละลายที่อยู่ภายใต้เปลือกโลกได้รับพลังงานความร้อนจากแกนโลกและลอยตัวผลักดันให้เปลือกโลกซึ่งอยู่ด้านบนเคลื่อนตัวที่ในทิศทางต่างๆพร้อมกับสะสมพลังงานไว้ภายในบริเวณขอบของแผ่นเปลือกโลกนะคะทำให้แผ่นเปลือกโลกชนและเสียดสีกันหรือแยกออกจากกันนอกจากนั้นยังมีพลังงานที่สะสมในเปลือกโลกจะถูกส่งผ่านไปยังบริเวณรอยร้าวของหินใต้พื้นโลกหรือที่เรียกว่ารอยเลื่อนนะคะ มีระนาบของรอยเลื่อนที่ประกบกันอยู่ใน ได้รับแรงอัดมากๆก็จะทำให้รอยเลื่อนมีการเคลื่อนตัวอย่างฉับพลันก็สามารถเกิดแผ่นดินไหวได้ อันนี้เรามาดูผลกระทบที่เกิดจากแผ่นดินไหวนะคะแผ่นดินไหวเนี่ยมันจะมีความรุนแรงนะคะมีมาตราวัดความรุนแรงที่เรียกว่าเมอร์คัลลี่กำหนดขึ้นครั้งแรกโดยกวี เซเปเมอร์คัลลี่นะคะนักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาเลียนต่อมาแฮร์รี่วูดนักวิทยาศาสตร์ด้านแผ่นดินไหวของชาวอเมริกันได้ปรับมาตรฐานความรุนแรงของเมอร์คัลลี่ให้มีระดับความรุนแรง 12 ระดับด้วยกันนะคะอันนี้เรามาดูผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยนะคะเราจะมีผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยแล้วก็มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะคะแล้วก็มีผลกระทบด้านศักยภาพและสิ่งแวดล้อมอื่นๆนะคะ ทีนี้เรามาดูพื้นที่เสี่ยงภัยต่อการเกิดแผ่นดินไหวในประเทศไทยนะคะก็จะมีรอยเลื่อนนะคะรอยเลื่อนคือรอยแตกในหินที่แสดงการเลื่อนสามารถพบได้ทุกภูมิภาคในประเทศไทยขนาดของรอยเลื่อนมีตั้งแต่ระดับเซนติเมตรไปจนถึงหลายร้อยกิโลเมตรนะคะรอยเลื่อนขนาดใหญ่สามารถสังเกตได้ง่ายจากลักษณะภูมิประเทศ อันนี้เรามาดูแนวทาง แนวทางการปฏิบัตินะคะเพื่อป้องกันและแก้ไขผลกระทบที่เกิดจากแผ่นดินไหวนะคะเขาบอกว่าเมื่อเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยเราต้องตั้งสตินะคะให้อยู่อย่างสงบคิดหาหนทางที่ปลอดภัยหมอบอยู่บริเวณที่สามารถป้องกันสิ่งของหล่นใส่ได้เช่นบริเวณใต้โต๊ะใต้เตียงนะคะหรือให้หลีกเลี่ยงให้ห่างจากหน้าต่างนะคะหากอยู่นอกอาคารก็ให้อยู่ในที่โล่งให้ห่างจากสิ่งห้อยแฝงต่างๆปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตนเองจากแผ่นดินไหวได้นะคะทีนี้เรามาดูว่าในกรณีที่เราอยู่ในอาคารเราจะปฏิบัติตนยังไงนะคะก็คือกรณีสั่นสะเทือนมากให้ปิดสวิตช์ไฟนะคะหลักแล้วก็ปิดถังแก๊สนะคะแล้วก็มุดใต้โต๊ะเก้าอี้หรือพิงผนังด้านในแล้วอยู่นิ่งๆถ้าไม่มีโต๊ะก็ให้ใช้แขนปิดหน้าปิดศีรษะนะคะแล้วหมอบตรงมุมห้องอยู่ให้ห่างจากกระจกหน้าต่างและหลีกเลี่ยงสิ่งของที่จะหล่นใส่ได้หรือล้มทับนะคะถ้ายังนอนอยู่ให้อยู่บนเตียงใช้หมอนปิดบังศีรษะหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีสิ่งของหล่นใส่และอยู่ในที่บริเวณที่ปลอดภัย อยู่ในอาคารจนกว่าการสั่นสะเทือนจะหยุดจึงออกไปภายนอกบริเวณความปลอดภัยอัตราส่วนใหญ่เกิดจากสิ่งของหล่นใส่นะคะและคาดว่าหรือตระหนักเสมอว่าไฟฟ้าอาจดับหรือสปริงเกอร์อาจทำงานหรือมีเสียงเตือนไฟไหม้นะคะ ทีนี้เรามาดูกรณีอยู่นอกอาคารนะคะให้ออกมาอยู่บริเวณด้านในที่โล่งแจ้งจะปลอดภัยที่สุดอยู่ให้ห่างจากอาคารเสาไฟสายไฟฟ้าต้นไม้ป้ายโฆษณาหรือบริเวณที่อาจจะมีสิ่งของหล่นใส่หาที่กำบังจากเศษวัสดุที่อาจจะร่วงหล่นลงมาได้นะคะทีนี้เรามาดูกรณีอยู่ในรถให้จอดรถเมื่อสามารถจอดรถได้ปลอดภัยและในที่ที่ไม่มีของหล่นใส่อยู่ให้ห่างอาคารต้นไม้ทางด่วนสะพานลอยเชิงเขานะคะ กรณีอยู่ในเรือ คือความสั่นสะเทือนเนื่องจากแผ่นดินไหวเนี่ยไม่ทำอันตรายต่อผู้อาศัยอยู่บนเรือกลางทะเลยกเว้นในกรณีเกิดสึนามิเรือที่อยู่ใกล้ชายฝั่งจะได้รับความเสียหายให้นำเรือออกสู่ทะเลลึกนะคะส่วนกรณีที่อยู่ในโรงงานเมื่อรู้สึกสั่นสะเทือนตั้งสติอย่าตกใจวิ่งหนีออกนอกอาคารให้หมอบอยู่ใกล้เสาหรือเครื่องจักรที่แข็งแรงอยู่ให้ห่างสายไฟฟ้าโคมไฟสิ่งห้อยแฝงสิ่งของที่อาจล้มคว่ำหรือหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ภาชนะที่เป็นสารเคมีอันตรายวัตถุระเบิดหรืออยู่ใกล้เครื่องจักรที่กำลังทำงานเมื่อความสั่นสะเทือนหยุดจึงออกไปที่โล่งแจ้ง อันนี้บอกว่ากรณีอยู่ที่ติดอยู่ในซากอาคารนะคะเขาบอกว่าอย่าจุดไฟนะคะอยู่อย่างสงบใช้ผ้าปิดหน้าเคาะท่อฝาผนังหรือใช้นกหวีดเพื่อให้สัญญาณต่อหน่วยช่วยชีวิตการตะโกนอาจสูดสิ่งที่เป็นอันตรายเข้าสู่ร่างกายให้ความช่วยเหลือกันและให้กำลังใจต่อกันรอยเลื่อนนะคะสามารถจำแนกตามรูปแบบการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกนะคะก็คือรอยเลื่อนทั่วไปรอยเลื่อนแบบสวนทางในแนวราบแล้วก็รอยเลื่อนที่ชนเข้าด้วยกันรอยเลื่อนแบบแยกออกจากกันรอยเลื่อนย้อนมุมต่างๆนะคะอันนี้เรามาดูปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับระดับความเสียหายจากแผ่นดินไหวนะคะก็มีแหล่งกำเนิดมาจากแผ่นดินไหวเนี่ยมีความลึกของจุดศูนย์เกิดแผ่นดินไหวมีขนาดมีระยะทางมีสภาพทางธรณีวิทยาความแข็งแรงของอาคาร เรามาดูการปฏิบัติหลังเกิดแผ่นดินไหวสำหรับผู้ประสบเหตุนะคะเขาบอกว่าปิดสวิตช์ไฟยกสะพานไฟตรวจการชำรุดของสายไฟฟ้า อย่าจุดไม้ขีดไฟหรือก่อไฟจนกว่าจะแน่ใจว่าไม่มีแก๊สรั่วนะคะแล้วก็อพยพออกจากอาคารที่รับความเสียหายหลีกเลี่ยงการเข้าไปในเขตที่ที่มีความเสียหายสูงหรืออาคารพังๆนะคะหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์เว้นแต่กรณีจำเป็นจริงๆสำรวจความเสียหายของบ้านอาคารเพื่อความปลอดภัยสำรวจดูความเสียหายของท่อส้วมและท่อน้ำทิ้งก่อนใช้ ต่อไปเรามาเรียนเรื่องสึนามินะคะสึนามิหมายถึงคลื่นซึ่งเคลื่อนตัวในมหาสมุทรด้วยความเร็วสูงมากและมีพลังรุนแรงสามารถเคลื่อนที่ไปได้เป็นระยะทางไกลๆเมื่อเคลื่อนเข้าสู่บริเวณชายฝั่งจะทำให้เกิดเป็นคลื่นขนาดใหญ่มากที่เรียกกันว่าคลื่นยักษ์ อันนี้สาเหตุและปัจจัยการเกิดสึนามินะคะเขาบอกว่าไม่ได้เกิดจากลมพายุเหมือนกับคลื่นธรรมดาเพราะเกิดขึ้นสึนามิท้องฟ้าอาจปลอดโปร่งไม่มีลมพายุเลยก็ได้นักวิชาการในสมัยก่อนคิดว่าการเกิดขึ้นสึนามิอาจเกี่ยวข้องกับน้ำหรือน้ำลงที่ผิดปกติในท้องทะเล มันจะมีด้วยกัน3แบบด้วยกันก็คือแบบกระจายตัวคือแผ่นเปลือกโลก2แผ่นเคลื่อนที่ออกจากกันแบบมุมตัวแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่เข้าหากันแล้วก็แบบเปลี่ยนรูปคือแผ่นเปลือกโลกจำนวน2แผ่นเคลื่อนที่ในแนวนอนผ่านซึ่งกันและกันนะคะนี้สิ่งที่บอกว่าก่อนเกิดสึนามิเนี่ยจะมีเหตุการณ์บอกแบบนี้นะคะ1สึนามิเกิดขึ้นหลังจาก เกิดแผ่นดินไหวใต้ท้องทะเลนะคะการเกิดแผ่นดินไหวรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินและสิ่งรอบตัวนะคะแล้วก็สั่นคลื่นแบบกำแพงขนาดใหญ่สามารถมองเห็นเป็นสั่นคลื่นเป็นกำแพงใหญ่ๆนะคะแล้วลอกคลื่นก่อตัวเป็นกำแพงขนาดใหญ่แล้วก็น้ำทะเลลดลงผิดปกติสถานการณ์ระดับน้ำทะเล ลดอย่างผิดปกตินับเป็นสัญญาณเตือนว่าคลื่นยักษ์กำลังจะก่อตัวต้องรีบออกจากพื้นที่โดยด่วน อันนี้เรามาดูผลกระทบที่เกิดจากสึนามิประเทศไทยยังไม่มีระบบเตือนภัยคลื่นสึนามิและขนาดของเจ้าหน้าที่ซึ่งมีความรู้ความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องของคลื่นสึนามิโดยตรงทั้งนี้เนื่องจากในบริเวณอันดามันไม่เคยเกิดภัยพิบัตินะคะจากคลื่นสึนามิมาก่อน ทีนี้มาดูพื้นที่เสี่ยงภัยในการเกิดสึนามิก็คือจะมีทั้งหมด19จังหวัดนะคะได้แก่กระบี่ชุมพรจันทบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีตรังตราดนครศรีธรรมราชนราธิวาสประจวบคีรีขันธ์ปัตตานีพังงาเพชรบุรีภูเก็ตระนองระยองสงขลาสตูลและจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะสถานการณ์การเกิดสึนามิในประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่าอดีตที่เคยผ่านมาเนี่ยเชื่อกันว่าในบริเวณมหาสมุทรอินเดียคงจะไม่มีปรากฏการณ์คลื่นสึนามิที่รุนแรงเกิดขึ้นเพราะถึงแม้ว่าทางด้านตะวันออกของทะเลอันดามันจะเป็นแนวรอยต่อระหว่างแผ่นดินเปลือกโลกอินเดียกับแผ่นเปลือกโลกยูเรเซียนะคะและมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นบ่อยครั้งก็ตามแต่ก็ไม่เคยมีคลื่นสึนามิที่ทำลายชีวิตผู้คนและทรัพย์สินให้เสียหายตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะจนกระทั่งเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม ปี 2547 นะคะ ฝั่งทางด้านตะวันออกของทะเลอันดามันเนี่ยได้เกิดขึ้นสึนามิใหญ่ ที่รุนแรงที่สุดนะคะ ประวัติศาสตร์มีผู้คนเสียชีวิตประมาณ 220,000 คนนะคะ นับเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่มีผู้เสียหายชีวิตมากเป็นอันดับที่ 3 ของโลกนะคะ แล้วก็จะมีการบันทึกไว้โดยภัยธรรมชาติที่มีผู้เสียชีวิตมากเป็นอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งเกิดจากพายุไซโคลนพัดผ่านประเทศบังคลาเทศ เมื่อพ.ศ. 2513 นะคะ มีผู้เสียชีวิตประมาณ 300,000 คนนะคะ ส่วนอันดับ 2 นี่มาจากทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีนนะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2519 มีผู้เสียชีวิตประมาณ 255,000 คน ทีนี้ก็บอกว่ามาดูลำดับเหตุการณ์สึนามิในทะเลอันดามันเมื่อ 26 ธันวานะคะ เมื่อปี 2547 นะคะ ก็จะมีอยู่ที่อันดับหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ประเทศชิลีนะคะ 90 ความรุนแรงเนี่ย 9.5 นะคะ แล้วก็อันดับ 2 นะคะเป็นของรัฐอาลากาสนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกา 9.2 นะคะ ส่วนประเทศอาลากาสเนี่ยประเทศสหรัฐอเมริกาก็จะมี 9.1 อีกครั้งที่ 3 นะคะ ส่วนครั้งที่ 4 คาบสมุทรคาซัคคานะคะ ประเทศรัสเซียนะคะ อยู่ที่ 9.0 เกาะสุมาตาประเทศอินโดนีเซีย 8.9 นะคะ ส่วนรัฐอาลากาสประเทศสหรัฐอเมริกา 8.7 นะคะ แล้วก็หมู่เกาะดูรินประเทศญี่ปุ่นก็ 7.5 อันนี้เรามาดูแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาผลกระทบที่เกิดจากสึนามิเขาบอกว่าการเตรียมความพร้อมและสถานการณ์การเกิดสึนามิเนี่ยเมื่อได้รับฟังประกาศจากทางราชการเกี่ยวกับการเกิดแผ่นดินไหวให้เตรียมรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น นะคะ ของคลื่นสึนามิที่ตามมาได้ สังเกตปรากฏการณ์ของชายฝั่งหากทะเลมีการลดของระดับน้ำลดลงมากหลังจากเกิดแผ่นดินไหวให้สันนิษฐานว่าอาจเกิดคลื่นสึนามิตามมาก็ได้นะคะ ให้อพยพคนและสัตว์นะคะ ให้อยู่ให้ห่างจากชายฝั่งให้มากที่สุด แล้วก็ติดตามการเสนอข่าวของทางราชการอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง หากพักอาศัยอยู่ใกล้ชายทะเลควรจัดทำเขื่อนกำแพงปลูกต้นไม้วางวัสดุเพื่อลดแรงปะทะของน้ำทะเล หลีกเลี่ยงการก่อสร้างใกล้ชายฝั่งในย่านที่มีความเสี่ยงสูง แล้วก็วางแผนในการฝึกซ้อมรับภัยจากสึนามิ แล้วก็สึนามิเนี่ยเขาบอกว่าคลื่นเนี่ยจะเป็นในบริเวณหนึ่งอาจมีขนาดเล็กแต่อีกบริเวณหนึ่งอาจมีขนาดใหญ่ การปฏิบัติตนขณะเกิดสึนามินะคะ ควรเตรียมอาหารแห้งน้ำดื่มยาและเวชภัณฑ์นะคะ เอกสารสำคัญและเงินสดจำนวนหนึ่งติดตัวไปด้วย เมื่อเห็นน้ำทะเลลดลงอย่างผิดปกติอย่าลงไปในชายหาด ผู้ที่เดินเรืออยู่ในทะเลเมื่อได้รับข่าวเตือนภัย ห้ามนำเรือเข้ามาบริเวณชายฝั่งเด็ดขาด แล้วก็คลื่นสึนามิสามารถโถมเข้าหาชายฝั่งได้หลายระลอก แต่ละลอกอาจทิ้งช่วงประมาณ 20 นาที เมื่อรู้ว่ามีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นขณะอยู่ในทะเลหรือบริเวณชายฝั่ง ให้รีบออกจากบริเวณชายฝั่งไปยังบริเวณที่สูงหรือที่ดอนทันทีนะคะซึ่งคลื่นสึนามิอาจเกิดขึ้นได้หลายระลอกจากการเกิดแผ่นดินไหวหลาย ครั้งเดียว อย่าลงไปในชายหาดเพื่อดูคลื่นเพราะเมื่อเห็นคลื่นแล้วก็ ใกล้เกินกว่าจะหลบหนีได้ทัน อันนี้บอกมาดูการปฏิบัติตนหลังเกิดสึนามิสำรวจดูตัวเองและคนที่ใกล้ชิดว่ามีใครได้รับบาดเจ็บหรือเป็นอันตรายหรือไม่นะคะควรรีบปฐมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลโดยด่วน หลังเกิดขึ้นสึนามิพัดเข้าสู่ชายฝั่งเนี่ยเมื่อเหตุการณ์สงบนิ่งลงสิ่งที่ควรระวังก็คือการเกิดแผ่นดินไหว เบาๆแบบที่เรียกว่า after shock นะคะ ก็จะเกิดตามมาหลังจากเกิดแผ่นดินไหวประมาณ2วันนะคะ2ชั่วโมงต่อครึ่งชั่วโมงถึง2วันและอาจเกิด after shock ขึ้นได้ไม่ควรออกจากอาคารบ้านเรือนไม่ควรยืนใกล้หน้าต่างประตูนะคะเพราะกระจกอาจจะกระแตกทำให้เกิดอันตรายได้ สำรวจความเสียหายของอาคารบ้านเรือนนะคะสิ่งก่อสร้างคอยฟังประกาศจากทางราชการนะคะหากให้มีการอพยพออกนอกพื้นที่ก็ควรหยิบเอกสารสำคัญและทรัพย์สินมีค่าและเดินออกจากบริเวณดังกล่าวนะคะไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย ต่อไปนะคะเรามาเรียนกันบทสุดท้ายแล้วนะคะเกี่ยวกับบุคลากรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการให้ความช่วยเหลือนะคะบุคลากรที่ให้ความช่วยเหลือนะคะผู้ประสบภัยธรรมชาติพื้นที่ในชุมชนก็ได้แก่ผู้ใหญ่บ้านกำนันนายกเทศมนตรีตำบลองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกอบตนะคะ แล้วก็นายกเทศมนตรีเมืองพัทยานะคะเมืองทุกเมืองเลยนะคะแล้วก็นายกเทศมนตรีนคร ผู้ที่ได้รับการยอมรับและเคารพนับถือในแต่ละชุมชนนะคะอันนี้การขอความช่วยเหลือระดับอำเภอจังหวัดหรือในระดับประเทศเนี่ยเขาบอกว่าอันดับหนึ่งเลยคือเราต้องขอจากนายอำเภอก่อนแล้วก็ ขอผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.นะคะแล้วก็หัวหน้าส่วนงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่ตั้งอยู่ในจังหวัดนั้นๆนะคะแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานหรือองค์กรที่รับผิดชอบเช่นรัฐมนตรีว่าการปลัดกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ทีนี้บอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติหน่วยงานระดับท้องถิ่นตั้งแต่ระดับตำบลอำเภอจังหวัดได้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลที่ทำการเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนครที่ว่าการอำเภอศาลากลางจังหวัด ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเป็นต้นนะคะส่วนหน่วยงานระดับประเทศเนี่ยประกอบไปด้วยกรมกองและระดับกระทรวงเช่นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมกระทรวงคมนาคมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมซึ่งแต่ละหน่วยงานจะมีบทบาทหน้าที่การให้ความช่วยเหลือได้นะคะ ทีนี้เรามาดูหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาป้องกันและให้คำแนะนำช่วยเหลือนะคะเมื่อเกิดภัยธรรมชาติในพื้นที่ก็จะเช่นศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะคะเบอร์โทร 02 152 1230 กรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ เบอร์โทรนะคะ 026373000 นะคะสายด่วนเลยนะคะโทรได้24ชั่วโมงแล้วก็กรมอุตุนิยมวิทยา 02 399 4566 02 399 4568 ถึง 74 นะคะหรือสายด่วน 1182 นะคะ สถาบันแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ 02287201669 แล้วก็ 0228721601 ถึง 05 ฉุกเฉินโทรได้ 1669 นะคะ สมาคมเตือนภัยนะคะก็ 07741554 นะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เรื่องการเรียนรู้สู้ภัยนะคะ ครั้งที่2นะคะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ นักศึกษาก็อย่าลืมไปทำนะคะ แบบทดสอบก่อนเรียน แบบทดสอบหลังเรียน Pre-test Post-test นะนักศึกษานะคะสามารถไปเข้าไปชมนะคะ ย้อนหลังได้ที่สกล.อำเภอเมืองชลบุรีนะคะ ของช่อง YouTube ของอำเภอเรานะคะ ก็สามารถไปติดตามได้เลยนะคะ ก็จะมีความรู้มากมายรอนักศึกษาอยู่นะคะ วันนี้ก็ครูลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย